สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับ วันพฤหัสที่ 24 สิงหาคมนะครับ เมื่อวานนี้ลาวพัฒนาเนาะ03 กับ 60 160 เนาะก็เด่นเด่นเด้งเด่นโอ้ยเด้งกันไปนะครับผม วันนี้เรารวมก็เน้นไปที่ลาวสตาร์นะครับผมเด่น 01 ครับมากับ 2946 นะครับ 0 มา 01 ครับ 02 09 นะครับ 04 06 นะครับ 12 ครับ 19 14 16 107 ครับ 701 นะครับ 702 709 นะครับ 704 706 712 714 719 ครับ 716 เน้นไปที่ 01 ครับ 02 12 701 ครับ 702 แล้วก็ 712 สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับ วันพฤหัสที่ 24 สิงหาขอให้โชคดีครับ